insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ชูวิทย์เตือนรัฐบาล ระวังอิทธิพลพรรคเล็ก ที่ร้องเจี๊ยวเจ้าไม่หยุดหย่อน ชี้อุตส่าห์ได้รัฐธรรมนูญเข้าทางตัวเอง แต่ต้องมาแพ้ทางพรรคเล็ก เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทย โพสต์ข้อความแสดงความเห็นทางการเมือง โดยมีเนื้อหาดังนี้ อิทธิฤทธิ์พรรคเล็ก รัฐธรรมนูญฉบับนี้สนับสนุนให้เกิดพรรคเล็กขึ้นมามากมาย บางพรรคมีคนเดียว บางพรรค สามถึงสี่ คน ถึงแม้จะเป็นพรรคการเมือง แต่การบริหารจัดการตกอยู่กับคนที่เป็นสสในสภาเท่านั้นคุณค่าของพรรคเล็กขึ้นอยู่กับคะแนนของรัฐบาลว่าหากมีเสียงมากเกินครึ่ง ต้องไปพึ่งเสียงนกเสียงกาเล็กๆน้อยๆทำไม เพราะไม่มีผลสั่นสะเทือนใดๆต่อสถานะรัฐบาล ในสมัยก่อนคะแนนสสซีกรัฐบาลมีเสียงเกินครึ่งไปมาก พรรคเล็กจึงไม่มีความหมาย แต่เมื่อคะแนนฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านไม่ได้ห่างกันมากในยุคนี้ พรรคเล็กพรรคจิ๋วจึงรวบรวมกำลังผนึกจับมือทำให้มีพลังต่อรองมากขึ้นทันทีความปวดเสียนเวียนเกล้ากับการบริหารจัดการพรรคเล็กจึงไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะหนึ่งต่างคนต่างมาพรรคละ หนึ่งถึงสี่ คน ทุกคนจึงใหญ่หมด คุมกันไม่ได้ สอง ทิศทางการเมืองไม่แน่นอน อุดมการณ์ไม่มี ขึ้นอยู่กับปัจจัยมากน้อย สาม สสแต่ละคนในพรรคเล็ก บางคนคิดว่าไหนๆก็ได้เป็นสสสมัยเดียวแล้ว ต้องได้คุ้มก่อนจากสี่ การตัดสินใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับกรรมการบริหารพรรคหรือนโยบายพรรค แต่ขึ้นอยู่กับความพอใจของตนเองเป็นหลัก ยิ่งเป็นสสในสมัยแรกยิ่งหนัก ห้า ไม่สนใจการเลือกตั้งในครั้งหน้า จึงไม่พะวงกับคะแนน จะทำอะไรก็ไม่แคร์สายตาประชาชน เพราะเป็นสสครั้งนี้ครั้งเดียว ทั้งผสมโรงจากสสที่ฟลุกได้มาในบางพรรคใหญ่ แล้วแปรกลายเป็นงูเห่า ย้ายพรรคจนจำไม่ได้ หรือการโหวตสวนกับมติพรรคอยู่ตลอด ชื่ออยู่พรรคหนึ่ง แต่ใจอยู่อีกพรรค เป็นชู้กันให้เห็นไม่เกรงใจ รัฐบาลเสียงปริ่มน้ำ หากคุมไม่ดี หรือพรรคเล็ก ทำท่าเข้าข้างฝ่ายค้าน มีโอกาสล้มรัฐบาลได้รัฐบาลจึงต้องโอสุดๆ ได้โก่งราคากันสุดโต่ง ยิ่งใกล้หมดเวลา ยิ่งได้เห็นอิทธิฤทธิ์ของพรรคเล็กชัดเจน ใครว่าใกล้หมดเวลาไม่มีราคาให้ กลับเห็นว่ายิ่งต้องจ่ายไม่อั้น เพราะมีผลถึงการเลือกตั้งในครั้งหน้า ว่าจะมีโอกาสกลับมาหรือไม่ ส่วนพรรคใหญ่ที่ร่วมรัฐบาลคุมง่ายกว่ามาก ไม่กล้าหือ ไม่เหมือนพรรคเล็กที่ออกข่าวค่าตัวพุ่งกระฉูดไม่เว้นแต่ละวัน จึงเป็นเรื่องน่าปวดหัวของรัฐบาลที่ตั้งอยู่บนความไม่แน่นอนของพรรคเล็กที่ร่วมมือกับพรรคฝ่ายค้านกดดันปั่นราคาไปถึง สามสิบ ล้าน เพราะเมื่อฝ่ายค้านยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกจะไม่สามารถยุบสภาหนีได้ มีแต่ต้องเอาใจพรรคเล็กต่อไปจนละครจบลาโรง ทำไปทำมารัฐบาลไม่ได้กลัวฝ่ายค้านเพื่อไทยเท่าไหร่ เพราะข่าวลับว่ามีการเจรจาต้าอ่วยกันถึงระดับบนที่ต่างประเทศ ถึงการร่วมมือกันจัดตั้งรัฐบาลแลนสไลด์ ที่เป็นห่วงคืออิทธิฤทธิ์พรรคเล็กที่ร้องเจียวจ้าวไม่หยุดหย่อน ได้โน่นจะเอานี่ ได้นี่จะเอานั่น เหมือนลูกนกอ้าปากรอให้แม่นกมาป้อนอย่างเดียว นายกตู่คะแนนนิยมตก ชาวบ้านเบื่อ เศรษฐกิจตกต่ำ ร้องยี้กันทั่ว ไหนๆก็ปลายยุคแล้ว แค่กล้วยหวีเดียวไม่พอ ต้องเอามาทั้งป่าให้หายอยาก เพราะรถไฟบรรทุกกล้วยขบวนสุดท้ายแล้ว ไหนจะความแตกแยกของพรรคพลังประชารัฐ ฉะกันแทงข้างหลังไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหม ยังมีพวกเตรียมการแตกตัวตั้งสาขา พรรคตัวแทน พรรคสำรอง พรรคเผื่อยุบ ดูไม่จืด เหมือนแกงเปรอะเลอะเทอะไปหมด ฝ่ายค้านทำอะไรรัฐบาลไม่สะดุ้งสะเทือน แต่เจอศึกในกันเอง คนในพรรคยืมมือพรรคเล็กปั่นราคา ล้มนายก ชูนายกสำรอง ให้สะเทินน้ำสะเทินบกการเมืองทำให้ราศีของนายกสำรองคนใหม่ เห็นภาพว่าบารมีจับ เที่ยวหน้าเสียงขู่หลอกๆว่าแลนสไลด์ ตอกย้ำว่ารีบมาเจรจาจับมือกันวางแผนแต่เนิ่นๆ เวรกรรมรัฐบาลอุตส่าห์ได้รัฐธรรมนูญเข้าทางตัวเอง แต่ต้องมาแพ้ทางพรรคเล็ก พรรคประชาธิปัตย์พังเพราะนารี พรรครัฐบาลก็พังเพราะพรรคเล็ก พังเพราะเรื่องไม่ควรพัง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก Post Today อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ